ธรรมะสวัสดีเพื่อความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจต่อทุกๆท่านครับ จากหลวงปู่ติชนัทฮันห์ บรรยายธรรมะสั้นๆ ในหัวข้อของ พลังอำนาจ สามประการ ขอให้ทุกท่านรับฟัง ด้วยลมหายใจอย่างมีสติ หายใจเข้า ฉันรู้สึกตัวว่า ฉันกำลังหายใจเข้า หายใจออก ฉันรู้สึกตัวว่า ฉันกำลัง หายใจออก เป็นวิธีมหัศจรรย์ที่ทำให้ ใจและกายมารวมกันด้วยความเบิกบานใจ มารับฟังกันเลยครับ ฉันได้เรียนรู้จากคำสอนของพระพุทธองค์ ถึงอำนาจสามประการ เพื่อจะทำให้ประสบความสำเร็จ และพลังอำนาจเหล่านี้ เราสามารถบ่มเพาะได้ อำนาจชิ้นแรกก็คือ อำนาจเพื่อจะตัดทิ้ง เป็นอำนาจของการปลดปล่อย พวกเรามักจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของความโกรธ ความกลัว ความวิตกกังวล และความอยาก เราอยากมีอำนาจ อยากมั่งคั่ง อยากร่ำรวย อยากมีเงิน เมื่อเราอยู่ใต้องค์ประกอบเหล่านี้ เราจะไม่มีอิสระ เรา จะไม่ประสบความสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตของเราในการทำงานต่างๆ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนอำนาจแรกให้กับเรา อำนาจแห่งการตัดทิ้ง ตัดความบีบคั้นทั้งหลายทิ้งไป ตัดความบีบคั้นจากความโกรธ ตัดความบีบคั้นจากความกลัว ความระแวง ความวิตกกังวลทิ้งไป นี่คือหนทางที่เราพึงเดิน เราฝึกปฏิบัติเพื่อที่จะแปรเปลี่ยนอารมณ์ด้านลบ สิ่งเหล่านี้เป็นจริงได้ ด้วยการฝึกปฏิบัติเจริญสติ ตัดความอยากทิ้งไป ตัดความติดยึดทิ้งไป ตัดความกลัวทิ้งไป ตัดความโกรธทิ้งไป เพราะ ถ้าเธอยังถูกบีบคั้นด้วยสิ่งเหล่านี้ เธอไม่อาจจะดำเนินชีวิต ในทางที่ดีได้ หรือไม่อาจจะเป็นผู้นำที่ดีได้ ตัดความอยาก ตัดเหยื่อล่อ ตัดสิ่งจูงใจ ตัดความกลัว ตัดความโกรธทิ้งไปเสีย อำนาจที่สองคือ อำนาจที่จะเข้าใจ ความเข้าใจเป็นมูลเหตุสำคัญของการแปรเปลี่ยนและเยียวยา และความเข้าใจแรกคือ ความเข้าใจต่อทุกข์ที่มีอยู่ในตัวของเรา ความเข้าใจที่มีอยู่ในกลุ่มของเรา เพราะเรามีความทุกข์อยู่ในตัวของเรา เรามีความทุกข์อยู่ในกลุ่มของเรา เราจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรจะทำ คือ มองกลับมาที่ความทุกข์ของเรา มองรากแห่งทุกข์ ธรรมชาติแห่งทุกข์ที่อยู่ภายในตัวของเรา เพื่อจะนำมาซึ่งความกรุณา โดยลดความโกรธ ลดความแบ่งแยก ลดความโศกเศร้า อำนาจของความเข้าใจนี้เป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาก อำนาจนี้จะมอบอิสรภาพให้กับเรา ปลดปล่อยเราออกจากความกลัว ปลดปล่อยเราออกจากความโกรธและความระแวง พุทธศาสนามีเป้าหมายเพียงประการเดียวคือ มองอย่างลึกซึ้ง เพื่อจะได้พบปัญญารู้แจ้ง เมื่อเธอพบปัญญารู้แจ้ง เธอจะเป็นอิสระ อิสระจากอะไรหรือ เป็นอิสระจากความบีบคั้นของความโกรธ ความกลัว ความระแวงสงสัย ความวิตกกังวล และความอยากต่างๆนานา จากอำนาจแรกคือ อำนาจเพื่อที่จะตัดทิ้ง โดยตัดความโกรธ ตัดความกลัว ตัดความวิตกกังวล ตัดความระแวง และอำนาจที่สองคือ อำนาจเพื่อที่จะเข้าใจ ถ้าเธอไม่เข้าใจในความทุกข์ของตัวเธอ ความทุกข์ของผู้อื่น ของกลุ่มอื่น เธอก็จะไม่เป็นอิสระ ความเข้าใจก็จะนำความเสรีภาพ อิสรภาพ มาสู่ตัวเธออย่างแน่นอน แล้วเธอก็จะทุกข์น้อยลง พลังอำนาจที่สามคือ อำนาจที่จะรัก เมื่อเธอมีความสามารถที่จะรักฝ่ายตรงข้าม รักคนผู้นั้น ผู้ที่กำลังเป็นทุกข์ เธออาจจะเคยมองว่าเขานั้นเป็นศัตรู แต่เมื่อเธอเห็นแล้วว่า เธอมีความทุกข์ เป็นทุกข์ และเห็นแล้วว่า เขาก็เป็นทุกข์ เช่นเดียวกับเรา แต่เขา ไม่รู้จักความทุกข์นั้น เขา ไม่สามารถรับมือกับความทุกข์นั้นได้ เขาดูแลความทุกข์ของเขาไม่ได้ เขาจึงเป็นเหยื่อของความทุกข์เขาเอง เมื่อเธอเห็นเช่นนั้นแล้ว ความกรุณาจะบังเกิดขึ้นในหัวใจ ความทุกข์ของเธอก็จะน้อยลงทันที นี่เป็นปาฏิหาริย์ เมื่อใครสักคนพูดไม่ดีกับเธอ ทำให้เธอเป็นทุกข์ เมื่อใครสักคน ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอเป็นทุกข์ เธออาจจะรู้สึก ว่าเธอกำลังตกเป็นเหยื่อ แต่จริงๆแล้วนั้น คนที่เป็นเหยื่อคือคนผู้นั้น เขาตกเป็นเหยื่อความทุกข์ของเขาเอง เขามีความทุกข์มากมายเหลือเกิน ที่อยู่ข้างในตัวเขา และเขาไม่รู้จักความทุกข์นั้น เขาไม่เคยเรียนรู้ที่จะรับมือกับความทุกข์ของตนเอง รับมือกับความรู้สึกเจ็บปวด อารมณ์เจ็บปวด เขาจึงทำให้คนรอบข้างเป็นทุกข์ไปหมด พวกเราเป็นเหยื่อขั้นที่สองของความทุกข์ของเขา ส่วนเขานั้นคือเหยื่อแรกของความทุกข์ในตัวเขาเอง เมื่อเราเห็นดังนี้แล้ว เขาตกเป็นเหยื่อในความทุกข์ของตนเอง เขาเป็นทุกข์ ส่วนเราจะเริ่มกลับมาเพื่อคิดค้นวิธีการให้เขาเป็นทุกข์น้อยลง เพื่อให้เขามีความสุขมากขึ้น เพราะเธอรับมือกับความทุกข์ของตัวเธอได้แล้ว เธอรู้จักความเจ็บปวดของเธอ และสามารถปล่อยมันออกไปได้แล้ว เธอเรียนรู้อารมณ์ความเจ็บปวดและปลดปล่อยได้แล้ว เธอทุกข์น้อยลง เธอรู้วิธีการ รู้หนทางแล้ว และเมื่อเธอเห็นคนอื่นที่เขากำลังเป็นทุกข์ เขารับมือกับความทุกข์ไม่ได้ ความกรุณาก็จะบังเกิดในหัวใจของเธอ เธอจะไม่โกรธเขา แต่เธออยากจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ หรือเป็นทุกข์น้อยลง สิ่งเหล่านี้เป็นจริงได้ บางครั้งเมื่อเราเจ็บปวด เป็นทุกข์ เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ เราพยายามเรียกร้องความยุติธรรม เพราะเราคิดว่า เราเป็นทุกข์อยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายนั้นคงไม่ทุกข์ แต่นั่นไม่ใช่ความจริง อีกฝ่ายก็เป็นทุกข์ และทุกข์อย่างมาก ทั้งสองฝ่ายต่างเป็นทุกข์ เวลาเราทุกข์ มีความโกรธ และบอกตนเองว่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะโกรธ เพราะฉันถูกกระทำ เขาทำสิ่งที่แย่ๆต่อฉันมามากมาย ฉันจึงมีสิทธิ์ที่จะโกรธ แต่อีกฝ่ายก็ต้องมีพลังงานแบบนี้ด้วยเช่นกัน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธด้วย ด้วยอำนาจเพื่อที่จะรัก จะทำให้เรามีความทุกข์น้อยลง และมีความกรุณาจะบังเกิดขึ้นในหัวใจ ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ เราจะมาดูแลโลกใบนี้ด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นจริงได้ โดยเริ่มจากที่ตัวเรา พลังอำนาจสามประการ พลังอำนาจเพื่อที่จะตัดทิ้ง พลังอำนาจเพื่อที่จะเข้าใจ และพลังอำนาจเพื่อที่จะรัก จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยพลังอำนาจแรกคือการตัดทิ้ง ตัดความโกรธ ตัดความกลัว ตัดความระแวง ตัดความวิตกกังวล ตัดความอยาก พลังอำนาจที่จะเข้าใจ ให้เราเข้าใจความทุกข์ของตัวเรา ให้เราเข้าใจความทุกข์ของคนอื่น แล้วเราก็จะทุกข์น้อยลง และพลังอำนาจที่จะรัก เห็นว่าคนอื่นนั้นกำลังเป็นทุกข์ ถึงแม้เราจะมองว่าเขาเป็นศัตรู แต่เขานั่นแหละไม่รู้จักความทุกข์ ดังนั้นพลังอำนาจที่จะรักนั้นทำให้เราเกิดความกรุณาต่อตัวคนอื่นๆ ทั้งสามพลังอำนาจนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จ มีความทุกข์น้อยลง มีความสุขมากขึ้น และเราจะได้แผ่กระจายพลังอำนาจเหล่านี้ไปสู่คนอื่นๆด้วย สาระดีๆสไตล์ครูธีกับพลังอำนาจสามประการที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดจาก ไทยพรามวิลเลจ ดอท โอ อาร์ จี เพื่อผู้ฟังสามารถที่ได้นำไปปรับใช้กับชีวิตของเราด้วยพลังอำนาจสามประการเพื่อความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านมีความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ด้วยลมหายใจแห่งสติ หายใจเข้า ฉันรู้สึกตัวว่าฉันกำลังหายใจเข้า หายใจออก ฉันรู้สึกตัวว่าฉันกำลังหายใจออก ด้วยลมหายใจแห่งสติ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ